กว่าจะมาเป็นถ่านอัดแท่งแบบนี้ จะมีขั้นตอนและกระบวนการการผลิตอย่างไร ไปติดตามกับสองสาวของเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะเจ้าเราจะมาดูขบวนการการผลิตถ่านอัดแท่งที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนะเจ้า
แล้วเราจะมาดูขั้นตอนกระบวนการระหว่างถ่านที่ทำมาจากไม้และก็กะลามะพร้าวอันไหนจะอยู่ได้เมินกว่ากัน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนเลยค่ะ นี่พี่โด่งใช่ไหมคะ จะมาถามกระบวนการขั้นตอนของการนำถ่านนะคะ
ครับผม
วิธีการทำขั้นตอนนี้เป็นอย่างไรคะ
เอาจากสั่งซื้อมาเลยนะครับ เราก็จะสั่งซื้อวัตถุดิบเข้ามา เราจะไม่เผาเองนะครับ เราจะซื้อวัตถุดิบที่สำเร็จมาแล้ว แล้วก็มาเตรียมขั้นตอนในที่เราจะทำ เพราะว่าถ้าเราเผาเองมันจะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและช้า เพื่อความสะดวกเราจะเริ่มจากการซื้อมานะครับ ซื้อจากแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็เราจะมาสต็อกไว้ เวลาเราซื้อของเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาถึงขั้นตอนในกระบวนการผลิตนะครับ ก็ถ้าเวลาเราผลิตเราก็จะดู
ค่ะ
จาก วัสดุว่าเราจะต้องการใช้ตัวไหน เราก็จะมีการนำไปโม่นะครับนำ วัตถุดิบของเราไปโม่เพื่อเตรียมไว้ในการกระบวนการผลิตนะครับ ครับ
แล้วกะลามะพร้าวล่ะคะ
ครับกะลามะพร้าว
รับมาจากไหน
เออส่วนใหญ่จะมาจากแถวจังหวัดราชบุรีครับ เป็นกะลาที่เขาเผาแล้วนะครับ
และวัตถุดิบอย่างแรกของเราก็คือกะลามะพร้าวที่ผ่านขั้นตอนการทำเป็นถ่านมาแล้ว และจะไม่มีการเผาอีก จึงนำมาจากจังหวัดราชบุรีในปริมาณครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม เพื่อเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ไปสู่กระบวนการโม่
ครับ ตรงนี้ขั้น ก็จะเป็น ที่สำหรับไว้โม่วัตถุดิบให้ออกมาเป็นผงนะเป็นผงเพื่อนำไปไว้อัด
ค่ะ
และนี่ก็คือสภาพของกะลามะพร้าวหลังผ่านกระบวนการบดละเอียดเรียบร้อยแล้ว เพื่อรอเข้าสู่กระบวนการต่อไป นั่นก็คือการผสมวัตถุดิบ
โม่เสร็จแล้ว แล้วก็เอาของมาวางไว้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับเราจะมาสต็อกของไว้ตรงนี้ครับ ครับ มากน้อยก็แล้วแต่เวลาเราจะทำขึ้นมาครับ
อ๋อ
กะได้ก็ค่ะว่าถังหนึ่งนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
เออถังหนึ่งหมายถึงตรงไหนครับ
หมายถึงว่าถังหนึ่งนี้นำมาผลิตตรงนี้ต่อใช่ไหมคะ
นำมาสู่ขั้นตอนที่สองอะค่ะ
อ๋อ ตรงนี้เราจะสต็อกไว้เราเราจะไม่ได้นับว่าเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ว่า
อืม
เวลาเราจะไปผสมเราถึงจะค่อยชั่งกิโลให้ได้ตามส่วนผสมที่เราต้องการครับ
อ๋
ครับผม
อ๋อ
อ
จะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะทำเตรียมไว้ครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นการ ผสมนะครับ ผสมเพื่อ จะนำไปสู่กระบวนการอีกต่อไปคือการอัดนะครับ ก็
ค่ะ
ผสมแล้วก็จะมาใส่ สัดส่วน ใส่กะลาใส่ผงกะลา ก็แล้วแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ วัตถุดิบแล้วแต่ ของที่เราจะนำมาใช้ในการทำถ่านอัดแท่งนะครับ
อ๋อ
พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ เนี่ยครับก็ผสมเสร็จแล้วก็มาเตรียมตักใส่ถังเตรียมไว้ครับ
เพื่อผลิตขั้นตอนต่อไป
หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมาถึงเครื่องอัดนะครับ พอเราอัดเสร็จออกมาปุ๊บ ได้ถ่านอัดแท่งแล้วก็เรียบร้อยเราก็จะมาเรียง ครับ
อืม
แล้วก็มาเรียงในตะแกรงเพื่อรอการ นำไปไล่ความชื้นนะครับอบไล่ความชื้นครับถ้าอบไล่ความชื้นเสร็จปุ๊บก็จะมา แพ็คใส่กระสอบครับ
อ๋อ
อบไร้ความชื้นนี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะถึงชั่วโมงไหม
ประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงครับโดยประมาณครับสี่สิบแปดชั่วโมงครับ
แล้วอัดแท่งนี่ได้วันละเท่าไหร่คะ
ต่อเครื่องตอนนี้เรามีหนึ่งเครื่องเราเปิดหัวหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งตันต่อวันครับ
ต่อวันนะคะ หนึ่งตันต่อวัน
ครับ โดยหลักส่วนมากแล้วที่นี่จะเหมือนโรงอนุบาลนะครับเพราะว่าโรงใหญ่ที่ผมนำไปส่งจะอยู่ที่บ้านผมอีกทีหนึ่งอยู่ที่เชียงรายครับตรงนี้จะเป็นผมยังมาอนุบาลผมอยู่
อืม อ๋อ ตรงนี้เป็นสาขาย่อย
ครับผมที่มาเปิดมาลองทำแยกออกมาจากก็ลองทำดูครับก็มาฝึกทำเองครับส่วนใหญ่ที่ได้ก็จะอยู่ที่เชียงรายครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาอบนะครับเตาอบ สำหรับอบไล่ความชื้นถ่านที่เราอัดแท่งใส่ตะแกรงไว้เมื่อกี้เนาะที่เราได้พูดกันไปก็ตอนนี้ก็เป็นการไล่ความชื้นใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยประมาณนะครับหรืออาจจะมีมากกว่านั้นแล้วแต่ครับแล้วแต่
แล้วแต่ปริมาณ
ใช่ครับ
หลังจากที่ถ่านอัดแท่งได้ผ่านกระบวนการการอบแห้งเป็นเวลาอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ก็จะถือว่าสิ้นสุดกระบวนการการผลิต และในขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการแพ็คสินค้าลงสู่กระสอบ เพื่อนำส่งมอบให้กับลูกค้าที่ได้มีการสั่งซื้อเข้ามากันเป็นจำนวนมาก และในหนึ่งกระสอบก็จะบรรจุ ยี่สิบ กิโลกรัม โดยมีถ่านอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ แท่ง ราคาอยู่ที่ประมาณกระสอบละ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ข้อแตกต่างระหว่างถ่านอัดแท่งเวียงพิงกับถ่านไม้ธรรมดา หนึ่ง ถ่านอัดแท่งจะมีควันน้อยกว่าถ่านไม้ธรรมดาเมื่อจุดติด สอง ถ่านอัดแท่งจะมีขี้เถ้าน้อยกว่าถ่านไม้ธรรมดาหลังใช้งาน สาม ถ่านอัดแท่งจะไม่แตกสะเก็ดไฟขณะใช้งานเหมือนถ่านไม้ธรรมดา สี่ ถ่านอัดแท่งจะให้ความร้อนสูงและยาวนานกว่าถ่านไม้ธรรมดาถึงสามเท่า และอื่นๆอีกมากมาย เวียงพิงค์ถ่านอัดแท่งเป็นถ่านอัดแท่งคุณภาพสูงที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางเราเลือกใช้วัตถุดิบที่มีประสิทธิภาพสูงในการให้ความร้อน และเป็นที่ยอมรับกันนั่นก็คือกะลามะพร้าวและไม้กงกาง ถ่านอัดแท่งของเราจึงมีคุณสมบัติให้ความร้อนสูง เมื่อจุดติดแล้วจะให้ความร้อนที่ยาวนานกว่าถ่านไม้ธรรมดา หรือถ่านอัดแท่งที่ทำจากวัตถุดิบอื่นๆ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือ ควันน้อย ขี้เถ้าน้อย ไม่แตกสะเก็ดไฟขณะใช้ ให้ความร้อนสูงและสม่ำเสมอกว่า สาม ชั่วโมง ปลอดภัยจากสารเคมี ไม่ทำลายสุขภาพ เพราะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประหยัดและคุ้มค่ากว่าถ่านไม้ธรรมดา หรือถ่านอัดแท่งที่ทำจากวัตถุดิบอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบในเชิงคุณภาพ ส่งสินค้าทั่วภาคเหนือ เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน สนใจขอรับสินค้าทดลอง สั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Weingping charcoal หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก หก เจ็ด หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก หก เจ็ด หก หนึ่ง หก ยินดีให้บริการครับ
ห้าสี่สามสอง เอามาเอามา
อ่ะแล้วนะมานะมาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ เอาแรกนับแต่
กดถ่ายแล้วมึงกูเลย
หนึ่งก็จะไหวอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
พอแค่นั้นแหละ เอานับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พลังงานจากกูกินข้าวผัดตะกี้คือแบบกูหายหมดแล้วมึงกูหิวแบบรอบแล้วมึงพลังงาน
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
มึง จะมาเฮือกกูเตรียมเลยกับหลัง
มึงพร้อมหรือยังมึงพร้อมยัง อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ